สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอล เจอหน้าผมนะ นึกถึงได้อย่างเดียวเลย คือเสื้อบอลนั่นเองนะ วันนี้ครับ มีคนส่งเสื้อบอลมาให้ผมประมูลเพียบเลยนะ เออสวยๆ แล้วก็เด็ดๆ หลายตัวเลยวันนี้ ใครอยากได้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกว่าทำยังไงถึงจะได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า วันนี้ผมจะเอาทีมอะไรมาให้ดูบ้าง ไปเลยไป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 ตัวแรกครับ ลูกอีสานครับ ไซส์ L ป้ายห้อย สวยสดงดงามเลยนะครับ ตัวที่สองเป็นประจวบครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นโค้กครับนะครับนะ ใครเอ่อสายนะ สายโค้กครับเนี่ยนะ ผมเห็นมีอยู่นะ มารอได้เลยนะ ตัวนี้ไซส์ L นะครับ หนองคาย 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 ไซส์ M นะครับ ไซส์ M นะ หนองคายนะ บุรีรัมย์ครับผม บุรีรัมย์ครับ ตัวนี้นะครับยังป้ายห้อยอยู่เลยนะครับ นะครับนะ อุดรครับ อุดร ตัวนี้ก็ไซส์ M นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นโค้กครับนะครับนะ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  เทพศิรินครับ เทพศิรินนะครับนะ ตัวนี้ก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ สุราษฎร์ธานีซิตี้ ตัวนี้ไซส์ L นะครับ เมืองเลย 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 ไซส์ M นะครับ ไซส์ M นะครับ โอ้ย สวยๆหลายตัวเนาะ สมุทรปราการ สมุทรปราการไซส์ M นะครับนะ หลังโล่งๆอย่างนี้นะครับ ชายเลียงเชียงรายนะครับ ตัวนี้ไซส์ L นะ อุ้ย สีชมพูนะ สวยสดงด และงามที่สุดแล้ว สุพรรณบุรีครับ สุพรรณบุรีนะ นี่ไซส์ L นะครับ นะ สุพรรณบุรีไซส์ L นะครับ เป็นไง ได้อยู่นะ สวยๆหลายตัวนะ ขอร้องแหละ หยุด stop คลิปก่อนนะ แล้วไปกดติดตามให้ผมหน่อยนะ กดติดตามให้ผมหน่อย ขอบคุณมากครับผม เออแบงคอกยูไนเต็ดตัวนี้เป็นเกรดแฟนบอลนะครับ นะ เป็นเกรดแฟนบอลนะ ไซส์ L ไซส์ L ไซส์ L อาร์มี่ครับผม อาร์มี่ full option เลยนะครับ นี่นะครับ สีดำทมิฬแบบนี้เลย ตัวนี้ไซส์ M ครับ ไซส์ M นะ ชายเลียงเชียงรายมาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับผม ด้านหลังติดเบอร์ธนบูรณ์นะครับ นะไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ปีล่าสุดเลยนะ เชลซีนั่นเองนะ ของแท้เลยนะครับนะ อ่ะฮัมบูร์กก็เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะ ของแท้เลยนะครับนะ ฮัมบูร์กฮัมบูร์ก เอส วี เสื้อวอร์มนะ น่าจะเป็นกีฬาเออเอเชียนเกมอะที่ประเทศของเราเป็นเจ้าภาพนะ ครั้งที่สิบสามเลยนะ เสื้อวอร์มนะ วอร์ม อันนี้ก็เป็น ดี ไอ วาย นะ ชนชลบุรีนี่แหละนะ แต่ว่าโลโก้ไม่อยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะ เอาไปเตะบอลขำๆกันได้นะ ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ นั่นไง น่านไงกูว่าแล้วน่านไงน่านไง น่าน เอฟ ซี นะน่าน เอฟ ซี นะไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับเชลซีสุดท้ายครับผมนะเชลซีมีมาสองตัวนะของแท้ๆเลยนะครับของแท้ๆเลยนะแล้วก็สุดท้ายอย่างที่บอกนะ เอ่อร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะช่วงเนี้ยเป็นเป็นเสื้อบอลที่ผมว่ามาแรงที่สุดในตอนนี้เลยสำหรับร้อยเอ็ดนะตามกลุ่มเสื้อบอลต่างๆเนี่ยโอ้ใครเอาร้อยเอ็ดมาขายหรือเอามาประมูลนะ ราคาแม่งพุ่งเลยตอนนี้ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะตัวนี้ไซส์ L นะเอ่อก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยประมาณเกือบยี่สิบกว่าตัวเนี่ยนะถ้าใครอยากได้นะเข้าไปกดติดตาม หน้าเฟซผมได้เลยเห็นไหม search คำ search ภาษาอังกฤษนะใน Facebook นะ search ว่าสถาพรสาอาดนะ แล้วก็กดติดตามไว้รอได้เลยผมจะลงประมูลน่ะ เสื้อทั้งหมดเนี้ยลงตรงนั้นแหละอ่านะวันวันหนึ่งผมก็ลงยี่สิบกว่าตัวนะทยอยทยอยกันไปนะก็เสื้อเด็ดๆสวยๆหลายตัวเลยผมไม่อยากให้ท่านพลาดนะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลไว้หน่อยนะครับนะคือช่องผมเนี่ยแม่งเป็นศูนย์รวมของที่พักเสื้อบอลเลยนะตอนนี้ก็เข้ากดติดตามไว้นะจะได้จะได้เอ่อได้เสื้อบอลหายากๆแล้วก็สวยๆไปใส่กันนะครับนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ครับผมขอตัวชิมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เซ็งว่ะ ปัง มึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้วกดเลย